วันนี้ก็มาทำการพ่นยาให้ทุเรียนนะคะนี่ บำรุงใบ ป้องกันแมลงจ้า เราใช้ หัวแรงดันนะคะนี่ หัวแรงดันพ่นไปเลยจ้านี่ สูงขนาดไหนก็พ่นถึงจ้า สวนทุเรียนต้องการ การหมั่นดูแลอย่างสม่ำเสมอ ปุ๋ยและยาอย่าให้ขาดนะคะนี่ ต้องใส่เป็นประจำเลย ทุกๆเจ็ดวัน ทุกๆสิบห้าวัน ตัวนี้เป็นมูซันคิง สามปี กำลังงามมากเลย เจ้าของสวนก็หมั่นดูแลประมาณนี้แหละจ้า ก็เริ่มงามขึ้นเยอะแล้วค่ะนี่ มูซันคิง ต้นนี้ ท้องฟ้าก็สดใสนะวันนี้ มูซันคิงทั้งหมดเราปลูกสองร้อยกว่าต้น นี่ก็ได้สามปีแล้วจ้านี่ ก็มีต้นใหญ่ต้นเล็ก ต้นเล็กนี่ก็เราเอามาปลูกใหม่นะจ๊ะนี่ ปลูกเสริม ต้นเก่าก็ตุยไปแล้วก็เลยปลูกใหม่เสริม อันนี้ต้นเก่าเขานี่สามปี ก็สวยนะคะ มีอยู่หลายต้นอยู่นะคะที่ว่า สวยงาม